วันนี้มีเรื่องมาเมาให้ฟังเกี่ยวกับ Uber ตอนนี้ Uber เขาเริ่มทดลอง Robot Taxi ที่ลอนดอน ในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าแล้วนะ รถยนต์อัตโนมัติแบบไร้คนขับนะหรอ ฟังดูแล้วมันล้ำสมัยจนน่าขนลุกไปพร้อมกันเลยเนาะ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีนะ แต่เป็นเรื่องของอนาคตการทำงานของคนจำนวนมากด้วยซ้ำไป รัฐบาลอังกฤษก็ดูเหมือนจะเร่งรัดเรื่องนี้เต็มที่เลยนะ จากที่เคยตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้ในปี สองพันยี่สิบหก ก็เลื่อนไปปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตอนนี้เร่งให้เริ่มใช้บริการเชิงพาณิชย์ขนาดเล็กได้เร็วขึ้นแล้ว แหมดูกระตือรือร้นกับเรื่องนี้กันมากๆเลยเนาะ แต่ในฐานะคนธรรมดาอย่างฉันมันก็อดคิดไม่ได้ว่าแล้วความปลอดภัยล่ะ รถยนต์ไร้คนขับจะปลอดภัยกว่าคนขับจริงๆได้ยังไงใช่ไหม ถึงแม้จะมีผลวิจัยจากสหรัฐบอกว่ามันเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุน้อยกว่าก็เถอะ แต่ข่าวที่มีเรื่องรถชนบ้าง ผู้โดยสารถูกขังบ้าง หรือบริการที่ถูกยกเลิกเพราะมีปัญหาหลายอย่างที่ซานฟรานซิสโกก็ทำให้ฉันไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ มาต่อด้วยเรื่องของผลกระทบทางสังคม ถ้าเกิดว่า Robot Taxi เข้ามาแทนที่คนขับจริงๆ คนขับแท็กซี่อีกหลายหมื่นคนจะทำอะไร รัฐบาลบอกว่าจะสร้างงานได้ สามหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง แต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนขับที่จะต้องตกงานล่ะ จี เอ็ม บี ก็ออกมาทักท้วงเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าต้องคิดถึงผลกระทบเรื่องการว่างงานให้ดี แต่อีกมุมนึงฉันก็แอบทึ่งกับศักยภาพของมันนะ ที่ Uber เขาเปิดตัวบริการ Robot Taxi ที่ออสติน แล้วรถมันทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน เจ็ด วันต่อสัปดาห์ แถมผู้โดยสารก็เลือกได้ว่าจะใช้หรือไม่ใช้ ค่าโดยสารก็จะเท่าเดิมด้วย เคยมีนักข่าวเขาลองนั่งรถเวฟที่ติดด้วยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติข้ามลอนดอนกลางด้วยนะ คนขับนั่งอยู่แต่ไม่แตะระบบควบคุมเลยตลอด สามสิบ นาที รถมันจัดการกับทุกอันตรายบนถนนหมดทั้งรถติดไฟแดงนักปั่นจักรยานคนเดินเท้า เขาบอกว่ามันระมัดระวังกว่าคนขับมนุษย์เสียอีก ฟังดูแล้วก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายในเวลาเดียวกันเลยนะเนี่ย แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆคือโลกเรากำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วเราทุกคนก็จะต้องปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงนี้ วันนี้หม่อมก็เอาข่าวนี้มาเมาให้ฟังกันค่ะ อ่านแล้วก็อึ้งมากเลยนะ คือได้ยินเรื่องของการขับรถที่ขับโดยไม่มีคนขับมานานแล้ว แล้วก็แบบว่าทำเป็นหนังเป็นละคร ตอนนี้เขาจะเอามาใช้กันในชีวิตจริงแล้วนะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบข่าวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ข่าวนี้ให้กับหม่อมหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารที่อัปเดตเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรแบบนี้ก็กดติดตามกันไว้เลย